คาเฟ่แนว loft ที่มีความอ่อนหวานเพราะโอบล้อมไปด้วยสวนดอกไม้กินได้ทำให้เครื่องดื่มและขนมมีส่วนผสมของดอกไม้ที่เขาปลูกเอง ปลอดภัยมั่นใจไร้สารพิษ ร้านนี้เขาชื่อว่า Jungfood ค่ะ อยู่ซอยจรัญ 91 แยก 4 มาถึงแล้วก็จะเห็นอาคารปูนสีขาวแบบนี้ แล้วบรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นสีเขียว สดชื่นสบายตามากค่ะ ในร้านเขาตกแต่งน่ารัก บานขอบหน้าต่างเป็นไม้ พอมาอยู่กับผนังปูนสีขาวมันรู้สึกถึงชนบทที่อบอุ่นในช่วงฤดูฝน มาถึงก็จับจ้องไปที่ตู้เค้กก่อนเลยค่ะ lemon cheese pie กับอัญชันชีสพาย มีดอกไม้กินได้ที่ top อยู่ด้านบน รู้สึกว่ามันเย้ายวนน่ากินกว่าเดิม ส่วนเมนูเครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะมาก แล้วน่ากินทุกเมนู เพราะมีส่วนผสมจากดอกไม้ที่เขาปลูกเอง นอกจากดอกไม้กินได้ก็ยังมีพืชพันธุ์สมุนไพรอื่นๆด้วยนะคะ หรือใครจะมาฝากท้องที่นี่เขาก็มีอาหารมากมายค่ะ สั่งขนมเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วก็ไปหาที่นั่ง เอางานมานั่งทำสักหน่อย เลือกมุมนี้บอกเลยว่ามันชิลสุดๆ มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นวิวแบบนี้ค่ะ เก็บดีกว่าไม่ทำมันแล้วงงงาน ตัดสินใจออกไปเดินเล่นข้างนอกสูดบรรยากาศสดชื่น บรรยากาศช่วงนี้ข้างนอกไม่ร้อนเลยนะคะ ที่นั่งด้านนอกก็ชิลมาก แอบมีเสียงนกร้องแล้วก็ดอกไม้เล็กๆ เหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเลยค่ะ กลับเข้ามาด้านในเพราะว่าเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้ว แก้วนี้ชื่อเมนูว่าสดใส ส่วนผสมมาจากแยมกุหลาบโฮมเมด แล้วก็มีไซรัปดอกไม้ที่ทางร้านทำเอง คงไม่ต้องบรรยายรสชาตินะคะ ตามนั้นค่ะ แก้วนี้ชื่อเมนูว่าโป๊ะแตก เขาเป็นกาแฟดำที่ผสมกับสมุนไพรไทย มีรสชาติที่แปลกแต่ลงตัว รสชาติมีความเปรี้ยวหวานเล็กน้อย ตัดกับความขมของกาแฟ ยังมีความหอมที่ได้จากมะนาวใบสะระแหน่และใบโหระพาด้วยค่ะอ๋อเรามีทองม้วนดอกไม้ด้วย คอนเซปต์เหมือนเดิมค่ะ ใช้ดอกไม้ในสวนเลย ทองม้วนดอกไม้มีความกรอบและหวานอ่อนๆ ทานกับเจ้าโป๊แตกอร่อยดีค่ะ ทุกคนคะร้านเขามีชั้น 2 ด้วยนะคะ ข้างบนชั้น 2 ก็ตกแต่งได้น่ารักไม่แพ้กัน ดูน่านั่งมากเลยนะคะ ทุกมุม สไตล์ร้านเขามีความ art ค่ะ มีภาพศิลปะที่น่าสนใจอยู่หลายภาพเลย วันที่ 2 พาพี่สาวมานั่งเล่นการ์ดค่ะ สั่งเป็นมัทฉะน้ำส้ม อร่อยชอบเลย ส่วนเมนูนี้เราจำชื่อไม่ได้ แต่รสชาติมีความเปรี้ยวหวานและหอมสมุนไพรสุดๆ เจ้า lemon cheese pie จ้องมานานแล้ว วันนี้ขอลองหน่อยค่ะ รสชาติเป็นยังไงเนี่ย เป็น lemon cheese pie ที่ยิ่งเคี้ยวยิ่งเปรี้ยวยิ่งหอมสดชื่น เหลือบไปเห็นค่ะว่าเขามีชาดอกไม้ขายด้วย ชงง่ายๆแค่เอาไปใส่น้ำอุ่นทานได้ทั้งดอกเลย โดยรวมก็คือร้านนี้รู้สึกชอบมากนะคะ พี่เจ้าของร้านก็ใจดี แล้วเมนูเครื่องดื่มอาหารเรารู้สึกว่าเขาใส่ใจทุกอย่าง ที่จอดรถก็กว้างขวาง ร้านเขาเปิดวันอังคารถึงวันพฤหัส 10 โมงถึง 6 โมง แล้ววันศุกร์ถึงวันอาทิตย์จะปิด 5 ทุ่มเลยนะคะ ใครมีโอกาสมาแถวนี้อยากให้ลองมาจริง ๆ ค่ะ